ทุนวัฒนธรรมสร้างชาติ วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ช่วงบ่าย ดร.สวงมนต์ สิทธิสมานนักวิจัยส่วนกลางจากทีมมหาวิทยาลัยศิลปากร และคณะจากโครงการบริหารจัดการสื่อวัฒนธรรมชุมชน 12 พื้นที่วิจัย 38 ย่านวัฒนธรรมชุมชน ระยะที่ 2 ภายใต้โครงการ การพัฒนาเมืองแห่งทุนวัฒนธรรมที่ยั่งยืนและเครือข่ายย่านวัฒนธรรมชุมชน ร่วมลงพื้นที่ย่านกุฎีจีนร่วมกับ นางปิ่นทองวงศกุล ประธานชุมชนกุฎีจีน พร้อมด้วยตัวแทนจากชุมชนต่างๆ โดยการเดินไปยังสถานที่สำคัญ โดยมีตัวแทนชุมชนที่เป็นคนดั้งเดิม ทำงาน เติบโตและรักชุมชน มาช่วยพาทีมงานไปยังที่ต่างๆ รวมถึงเล่าเรื่องน่าสนใจให้ฟังมากมาย ชุมชนกุฎีจีนภายในชุมชนมีเส้นทางจักรยานสำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งมีทั้งพิพิธภัณฑ์ ร้านค้า ร้านอาหาร อาคารบ้านเรือนที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคต้นรัตนโกสินทร์ ศาลเจ้าเกียนอันเกง เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมของกลุ่มชาวจีนฮกเกี้ยน ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างโบสถ์ซังตาครูส และวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ด้านในประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิม เป็นองค์ประธานหลัก ภายในมีงานศิลปกรรมที่สำคัญทั้งเครื่องไม้แกะสลัก จิตรกรรมฝาผนัง กระเบื้องโค้งโบราณ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร สมัยรัชกาลที่ 3 ทรงสร้างพระวิหารหลวงและพระประธานพระราชทาน พระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อโตซึ่งเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงโดยเฉพาะชาวจีน มัสยิดบางหลวงหรือกุฎีขาว เป็นมัสยิดทรงไทยที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 มีความโดดเด่นด้วยการก่ออิฐถือปูนขาวทั้งหลัง ทาสีไม้ด้วยสีเขียว ซึ่งแตกต่างจากมัสยิดอื่น มีที่เดียวในโลกที่เป็นมัสยิดทรงไทย รวมถึงการตกแต่งภายใน ประกอบด้วยศิลปะสามชาติคือไทย จีน ยุโรป ชุมชนโรงคราม แม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีโรงครามที่ใช้งานอยู่จริง แต่ชื่อที่ปรากฏอยู่ก็แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ในพื้นที่นี้ ที่ครั้งหนึ่งเคยมีโรงย้อมผ้าครามที่ส่งขายไปทั่วประเทศอยู่ตรงนี้ วัดบุปผารามวรวิหาร วัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งมีชื่อว่าวัดดอกไม้ และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 สกุลบุญนาคได้มีการปฏิสังขรณ์วัดต่อเนื่องมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนามใหม่ว่าวัดบุปผาราม และในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 วัดได้ถูกทำลายเสียหายเป็นอย่างมาก แต่ก็มีการก่อสร้างพระอุโบสถ ศาลาการประเรียน กุฎี และกำแพงวัดขึ้นมาใหม่ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เป็นวัดที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมกับโครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุมหาเจดีย์วัดประยุรวงศาวาสด้านการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกขององค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ยูเนสโก ซึ่งภายในวัดมีเรื่องราวมากมายให้ได้ศึกษาเช่น วัดนี้เป็นสถานที่ที่หมอบรัดเลย์ มิชชันนารีชาวอเมริกันผ่าตัดประสบผลสำเร็จเป็นครั้งแรกของประเทศไทย เป็นต้น และยังมีอุทยานเขามอซึ่งเป็นภูเขาจำลองขนาดเล็กก่อด้วยศิลาตั้งอยู่กลางสนาม มีศาลาราย8หน้า เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูป และภายในสนามที่ล้อมรอบภูเขาจำลองเต็มไปด้วยเต่าและตะภาพน้ำ ชาวบ้านจึงมักจะเรียกว่าเขาเต่า เรื่องเล่าและสิ่งที่น่าสนใจของชุมชนกุฎีจีนมีเนื้อหาที่น่าสนใจมากมาย ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ การมีส่วนร่วมในการสร้างเมือง การอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรมที่แทบไม่มีความขัดแย้ง และไม่น่าเชื่อว่าถ้าอยากจะเที่ยวแบบเจาะลึกกันจริงๆ ใช้เวลาวันเดียวอาจจะไม่พอสำหรับการเที่ยวในย่านกุฎีจีน